สีน้ำเงินของเราอยู่ไหนเฮ้ย ของเกรซ
หาไม่เจอไม่อ่านคอมเมนต์สิว่าไง
วันนี้ชุดผ่านค่ะใส่แล้วหล่อและมีเสน่ห์
เราปล่อยเต็มอยู่
แต่งยังไงก็หล่อ
ไหนอีกก็อีก
ปล่อยคือปล่อยแขนเหรอคะ
อย่างนี้ก็ได้อยู่นี่ไง
เดี๋ยวถอดมาดูสิคะ
ก็คนมาปล่อยแล้วหลาย
ใช่ไหม
มันบอก
ปล่อยสวยอ่ะมาลองปล่อยนะจ๊ะ เราขับเคลื่อนด้วย FC ได้อ่ะปล่อยมา
ปล่อยค่ะแม่มันค่อยดูเป็น first
โอเค ปล่อยได้จ้าปล่อยให้เรานะจ๊ะ
บ็อกเซอร์ส่งให้ผู้ใดแน่เนี่ยเป็นตัวแท้
สกายมาถอดกางเกงในข้างใน
สกายบ็อกเซอร์ของหนูลูก
ผมเก็บแล้วนะพ่อ
นี่ดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ของผู้ใด
แต่
ของผู้อุ่นดิ
คุณแหน ถอดกางเกงในไว้เป็นบ่วงเลยนะ
ส่งผู้ใดนี่
โอ้โหมันตั้งแต่มาจากเสีย
มันใส่ในไก่
แอนนี่
แอนนี่บอก
แมน ชุดนอนคืนมาก
หน้าตาก็ไม่สวยมาทิ้งกางเกงอะไรอยู่นี่
ขาวจังเลิศ
นี่แหละไปเสียไป
โอเคแม่เราจะถามทุ่มนะ
ได้ครับป่ะเรา
ไป จบแล้วเนาะ
ตุ้มไปไหนอ่ะบอสถอดไปเลย
จังหวะตุ้มเสีย มันจูดมากนะแม่วันนี้
ฮะ
จูดมาก
บอกแล้วว่ามันเลิศเพราะสีน้ำเงินด้วยไงกับกำมะหยี่
เตรียมตัวเดินทางออกเดินทางได้ จะไปกับบอร์เดอร์ครับเพราะไม่ได้ไปจะได้แคนเซิลโต๊ะ โอเค เขาปล่อยเที่ยงคืนเด้อ
สวัสดี
สวัสดีครับ จ้า
มาไปนั่นแหละ
โอ้ สวดหลานหรือพาสวด สวดหลานหรือพาสวด ยังก่อน
ชอบพาลูกน้องเป็นเกย์หน่อยด้วย
15ลูกเราเป็นกีไม่ได้ตี เอา เป็นเกย์กับเป็นเกย์มีเงินดอกแม่เป็นเกย์ทุกเกย์ยากดอก เออเกย์ลำซ้ำ มันไม่มันอยากหอมแก้มข่อยนั่นแหละข่อยไม่อยากหอมมันเด้อ ไปฝันรถอยู่ไหน ลาพอแต่เปิดผ้ามานกังออกมาส่องจังมองเห็นแอะ แอะแอะ น้องนั่งอยู่เหรอ เออ เปิดไฟมาไหนนี่
มืดครับ
คือมันสตึบมาก อันนี้อะไร เอาข้างหลังเนาะ คือหกแท้
เธอเดินจากกันไปช้าๆ พูดจา ไม่สาย โอ้ my god my goodness
ยังประยุทธ์อยู่
ไม่ใส่ไม่เสียวอลเลือดไปยังสีจะบอก
แม่ว่าแบบชีดี แต่ว่าจะหาตรุมให้จ้า แหวนเขาก็จะใส่
ไหนโสดยกมือขึ้นหน่อย แล้วจะทำสักนี้อีกที
หาซื้อตุ้มหูใหม่ให้บอสก่อน
90 กีบ
ชั่วโมงกว่าบอก
เนี่ย สมุนนิด
เธอเดินจากกัน
ฟินแหงนะครับดมฟินแหงก่อนมาทำงานนะครับวันนี้ ขออนุญาตดมยาดมฟินแหงก่อนไปทำงาน
มีน้องมันมีถ้าใส่นอน
เออแม่ก็ไปแต่คืนนะ
ใช่
ลองดูไหมภาพดูไหม
ได้จ้ะ
น้องฟินแหงสามารถกดสั่งได้ทาง TikTok ได้เลยนะครับ เมื่อมันจะขายอยู่แต่ว่าขายละศูนย์ สนใจไปกดได้เลยนะครับทาง TikTok ได้เลย แต่บอก
น้องหลบแรงเหรอ
อีกนิดนึงมันจะขึ้นมาดีๆแต่ว่าเป็นยังไงจะได้อยู่ ดึง
แต่ก็ได้อยู่นะ
ถ้ายูสิพอดีดีไหม จุ่มไม่มีจุ่มไหมเราจุ่มได้ไหม จุ่มแงกนี่ไหมนี่เอาอะไรมาทับตรงนี้เนี่ย
ได้แม่
มันก็จะจุ่มตรงนี้ คือตะกรุดบ่
ได้ มันไม่เหมือนตะกรุดมันได้อยู่
เอาบ่
ก็แบบนะ
เอาสั้นหรือยังไง
อันนี้สวย
วันนี้ต้องมาเดียวหรือเปล่า
มันอยู่ข้างบน ดีมาก
แม่นั่งรถตู้จากนครสวรรค์มาหาเด้อจ้าวันที่8ขอบคุณนะครับแม
โอ้ยน่ารักจัง
่ เลิศมาก
ต้องหาอะไรที่มันเป็นเลสเนาะเป็นเลสแบบนี้ ให้บอสใส่เยอะๆเดี๋ยวเจอแม่เลย29นี่แหละ ให้งบเท่าไหร่ดีครับที่29
นี่ไงของงบสิ
แม่ ช่วยด้วย บอสให้ไปซื้อเสื้อผ้า บอสไม่มีเสื้อผ้าใส่ออกรายการแล้ว อุ้ยแสดงว่าแม่ต้องจัดชุดไว้เลยสำหรับคอนเสิร์ต30 1 2 4
เนี่ย
4ชุด มันเริ่มสับไปสับมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะที่เราไม่ได้แบบว่าอัปเดตแฟชั่น
น้องแอนนี่ไปหรือยังคะ แอนนี่ไปกับน้องเบนซ์ใช่ไหม
ได้แล้ว
ไปกับน้องเบนซ์
ไม่มีอะไรจุ้มเลยอ่ะไม่มียางเส้นเล็กอ่ะ
ที่นู่นก็ได้มั้ง
แต่ก็ใส่ได้
ไปจุ่มที่นู่นก็ได้แม่
ใส่ก่อนแล้วค่อย หาอะไรจุ่ม
เนี่ยถ้ามันจะเท่านี้มันจะพอดีเลย
ใช่
ผิดทางไหมแม่ หน้าอยู่นี่นะ อันนี้ด่ากันนั้น
จะเลยตีหน้าลูกฉัน
ไหนบอก
อันไหนหน้านาง
มีตาไง ตาอีกนะ
ว่ามันอวยได้ ว่ามันอวยไม่ได้
ไว้ไปได้ไว้ไม่ได้ หัวใจเจ้าดี ละอา
อืม
ถืออยู่
โอเคค่ะ
ถืออยู่ นี่นะครับ
วันนี้ได้อยู่นะ
วันนี้ที่ร้าน
บูม
บูอะไรนะ
บูมบาร์
บูมบา
บูมบาร์
บูมบริกาบูมบูม บูมบาบูมบูม แล้วที่ทันอันสมัยเพลงนั้นไหมบูมบริกาฮ่าฮ่าฮ่าทันไหม
โอ้ยอายุ22เอง
เท่ถีไหมนะ
ไม่รู้จัก
ตักน้ำไหม
อ๋อเหรอ
ไอ้น้ำคอยบ่นี่
แมนจ้า
มาหนึ่ง จะเทอร์นี่เซล ต้องกินแก้วได้เสมอเพราะเป็นพี่เส้น
เวลาพรีเซนเตอร์ตัวหนึ่งเข้าอีกตัวอีกอันหนึ่งก็จะถามมาทันทีในปัจจุบันเดียวกัน
วันนี้หน้าผ่องมากๆเขาบอก
Yeah.
รีวิวยาดมฟินแห้งให้หน่อยนะครับ พี่น้องรีวิวยาดมฟินแห้งให้เด้อ ดมแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง ขอถักเปียกลางหัวค่ะ ตอนแรกว่าจะถักเปียนั่นแหละแต่เปลี่ยนใจ งานหนาทุกอย่างเด้อ เอาเส้นที่เพื่อนให้ ติดลมตอนนี้ร้านมีที่เข้าทำไงดีคะ โอ้ ให้แต่พี่น้องให้ได้แล้วปะเนี่ย น้องบิ๊กเขาให้เกียรติทุกงานจ้าทุกงานเขาเปลี่ยนชุดไว้แล้ว หากหัวใจเจ้าเดืออีลา หากคำว่าสู้มาด้วยกัน พร้อมแรงหอมสดชื่นสดชื่น โอเคพี่น้องเราใครลงไลฟ์สดกันเด้อไปเบิ้งก่อนเขาจะบอกให้ว่าใครไปขึ้นไลฟ์สดน้ำเบียร์ไปเบิ้งกันแล้วพี่น้องเด้อตามไปต่อๆนะ